สวัสดีครับ MrScale นะครับ วันนี้ พบกันยามดึกนะครับ ชูเว็บ นี้ Jeep rochobby นะครับ มีของเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เคยเข้ามาแล้วนะครับ ที่ร้านเราขายอยู่หมดไปหลายล็อตแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พามาดู Jeep rochobby นะครับ เพราะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูของแต่งของตัวนี้นะครับ ที่เข้ามาล็อตนี้เป็นล็อตแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะแกะกล่องตัวรถก่อนนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นครับ ตัวนี้เป็น rochobby ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ Jeep เอ็ม บี Scaler ตัวนี้เป็น Jeep Willys นะครับ เป็น Jeep Willys ปีแรกเลยนะครับ ที่บริษัท Jeep ผลิตรถออกมานะครับ เพื่อใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ ตัวรถนะครับเป็นขนาด หนึ่งต่อหก นะครับ ชิ้น ตัวนี้นะครับเป็นกันรอยกระจกนะ เดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนนะครับ คันใหญ่นะครับ สเกล หนึ่งต่อหก เนี่ยครับ คือขนาดมันก็จะ ใกล้เคียงกับรถสเกล หนึ่งต่อสิบ นะครับ ถามว่า หนึ่งต่อหก ทำไมฐานล้อถึงใกล้เคียงกับตัว เอส เอ็กซ์ สิบ นะครับ เพราะว่าตัว Jeep Willys ตัวนี้นะครับ รถจริงเขาไม่ได้ใหญ่นะครับ เขาจะค่อนข้างเล็กครับ ดังนั้นเวลามันย่อส่วนลงมาก็จะเทียบเท่ากับขนาด หนึ่งต่อหก นะครับ สมมติว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถบังคับขนาด หนึ่งต่อสิบ จะเล็กกว่านี้นะครับ โอเคครับ ยกตัวรถออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวรถนะครับ เพราะว่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่เห็น กล่อง นะครับ สีไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดออกมาจริงๆด้วยนะครับ รีโมทหน้าตาไม่เหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่า ทางโรงงานอัปเกรดเป็นตัวไหนเพิ่มเติมมาให้นะครับ ด้านข้างนะครับ ที่สังเกตดูจะมีสวิตช์นะครับของ Channel ที่สี่นะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โช้คช่วงล่างเป็นไงครับ ส่วนตัวผมว่านุ่มนวลขึ้นนะครับ เขาน่าจะปรับปรุงอะไรบางอย่างมานะครับ อันนี้คือโรงงานไม่ได้แจ้งผมมานะ ตอนนี้ผมลองเสียบแบตแล้วนะครับ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอของแต่งนะครับ ที่วันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ สองรายการ รายการแรกก็คือ เทเลอร์นะครับ ตัวเทเลอร์ก็งานค่อนข้างดีนะครับ ผมว่างานเขาก็ทำสมราคานะ แต่ว่าถามว่าแพงไหมผมว่าก็ ก็พอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็สามารถใส่หลอด แอล อี ดี ได้เลยนะครับ จะมีเบ้าไฟรอไว้ให้นะครับ แล้วก็จะทำรูสำหรับร้อยสายไฟนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเป็นระบบแหนบนะครับ ช่วงล่างเป็นระบบแหนบ เวลาล้อหมุนนะครับ จะหมุนเท่ากันนะครับ สองล้อนะครับ ก็คือเป็นคานตรงนะครับ เห็นไหมครับ ลูกปืน smooth มากนะครับ เงียบมากนะครับ ลูกปืน ถือว่าใช้ได้ครับ งานดีมากนะครับ ล็อตนี้เอามาสามคันนะครับ <laughs> ยังไม่ทันได้ลงขายเลยครับ หมดแล้วนะครับ ลูกค้าที่เคยซื้อรถ Jeep rochobby ไป ทักมาก็อดใจกันไม่ไหวนะครับ ขอบคุณมากครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวล็อตหน้าผมเอาเข้ามาอีก สังเกตดูที่รถนะครับ จะมีเขาเรียกว่าปากนกแก้วใช่ไหมครับ นี่ปากนกแก้วนะครับ เพื่อที่จะอ้ารับตัวห่วงคล้องนะครับ เป็นห่วงคล้องแบบง่ายนะครับ ความสูงนะครับทำมาพอดีกับรถโช้คเดิมๆนะครับ เราเอาเข้าไปในห่วงนะครับ ปิดปากนกแก้วนะครับ เท่านี้เองครับ เราก็สามารถใช้งานลากเทรลเลอร์ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ถามว่าโซ่ตรงนี้มีไว้ทำไม ผมคิดว่าโซ่ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัว safety นะครับ สำหรับเวลาเราลากแล้วปากนกแก้วตัวนี้เปิดออกนะครับ เทรลเลอร์จะยังอยู่กับเรานะครับ จะไม่หายไปไหนนะครับ <laughs> ตัวนี้จะเป็นขาตั้งนะครับ เป็นขาตั้งสามารถพับเก็บได้นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพามาดู option นะครับ อีกหนึ่ง option นะครับ ที่เราต้องมาซื้อเพิ่มเติมนะครับ เป็นของแต่งนะครับ หลังคาผ้าใบนะครับ หลังคาผ้าใบ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะครับ ผมอาจจะต้องใช้เวลาใส่นิดนึงนะครับ ตะขอด้านหน้านะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ในการเกี่ยวผ้าใบนะครับ ทีละล็อกทีละล็อกนะครับ ด้านหลังนะครับ รถทุกคันที่เป็น Jeep rochobby นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งต่อสิบสอง หรือว่าเป็นตัวหนึ่งต่อหกนะครับ จะมีโครงมาให้แบบนี้นะครับ วิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวเราต้องดึงโครงตัวนี้ออกมาใช้นะครับ ดีผมถือกล้องหนึ่งมือนะครับ เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับจะมีรูอีกหนึ่งรูนะครับ ตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับ ด้านนู้นก็เช่นกันนะครับ หล่นนะครับ <laughs> พอดีนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ใส่ผ้าใบคลุมหลังคาเรียบร้อยนะครับ เป็นออปชั่นเสริมนะครับ คือบางคนก็ซื้อมาไม่ได้ใส่หรอกครับ ก็พับวางไว้บนท้ายรถนะครับ อันนี้ก็ลองใส่ให้ดูนะครับ ใช้ได้ครับ เท่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับยึดง่ายๆนะครับ ก็เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ตรงเสากลางด้านบนนะครับ ก็ใช้ตีนตุ๊กแกเหมือนกันนะครับ สองตัวนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็คืออ่าใช้หมุดยึดนะครับ ตามตะเข็บนะครับ ที่เขามีไว้ให้นะครับ เป็นตะขอเกี่ยวนะครับ ทีละตัวทีละตัวนะครับ งานค่อนข้างละเอียดดีนะครับ ถามว่าแพงไหมนะครับ ผ้าใบอย่างเดียวตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ อยู่ที่ท่านจะพิจารณานะครับนะครับ เป็นผมผมว่าแพงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นออปชั่นเสริมของเขานะครับ เราจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ อันนี้เปิดฝากระโปรงโชว์นะครับ เครื่องนะครับ เดิมมาก็จะเป็นสีเขียวๆนี้นะครับ ท่านที่มีความสามารถในการ paint สีนะครับ ระบายสีนะครับ ก็จะเอาไป paint นะครับ บางคนตรงนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ ก็จะทำฝาหม้อน้ำเป็นสีดำหรือเป็นสีเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก Intake นะครับ ท่อ ไอ ดี หรือว่าเป็นผู้กรองอากาศนะครับ ตัวเครื่องยนต์ นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีความสามารถในการ paint เก่งๆนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถทำให้มันออกมาสมจริงมากกว่านี้ได้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวนะครับ ลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม Mister Scale ขอบคุณครับ